โลลิป๊อปหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก ไทยประกันชีวิต
ขอขอบคุณ Lollipop ตัดลิงหนึ่งช็อปครับ
Lollipop หลิงหลิงช็อปนะฮะนำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินแท้จากเกาหลีและญี่ปุ่น 100% แท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้าผิวเข้มๆอย่างเงี้ยควรหาวิตามินซี
วิตามินซีดีมากนะ
ตอนนี้หนูกำลังหาคอลลาเจนพี่โอ้ยคอลลาเจนเขาดีนะ
คุณเข้าไปเลย lollipop หลิงหลิงช็อป Facebook Shopee Line IG พิมพ์คำเดียวเลยครับว่า lollipop หลิงหลิงครับผม
Lollipop ดัดลิงลิงครับ
ขอขอบคุณเดลค่ะ
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลนะฮะบอกเลยว่าของเขาเนี่ยดีจริงๆ
ใช่เลยค่ะ ดีจริง
ชื่อเดลเนี่ยการันตีอยู่แล้วทั่วโลกเอางี้เลยกัน่การันตีในเรื่องของการรับประกันเนี่ย
ใช On-site Service นะคะมีถึง 3 ปีจริงๆ
อันนี้สุดที่สุดแล้ว ครับผม
ออฟใช้บริการนะ on-site service เพราะว่าคอมที่ทำงานมีปัญหาเดลใช่ไหม
คือยังไง ฮะ
เราก็จำได้จากรายการว่ามี on-site โทรเข้าไปในศูนย์
ครับ ครับ
คิดว่าจะยุ่งยากหรืออะไรเงี้ย
ง่ายมาก
ทันทีเลย
ไปหาได้เลยครับที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
ขอขอบคุณเอศักดาคมครับ
เอศักดาคมนะฮะศูนย์รวมพระเครื่องยุค 4.0 เลยตอนนี้เนี่ยอยากได้พระดีพระเด่นพระดังนะ
ใช่ค่ะ
ไปหาที่เอศักดาคมได้
เกจิแน่นๆเลย
ถ้าอยากดูตอนที่พี่เอประมูลเนี่ย
ค่ะ
สนุกหรือคุณอยากจะได้พระดีพระเด่นพระดัง
มันมาก
อืม
เนี่ยลองไปดูพี่เอประมูลได้ที่เพจเอศักดาคมหรือจะเข้าไปใน YouTube ก็ได้เข้าไปที่ช่องเอศักดาคมเหมือนกันมีเรื่องราวพระเครื่องเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ขอขอบคุณ Concrete to Go ค่ะ
คอนกรีตเนี่ยเวลาคุณจะสั่งมาที่บ้านเนี่ยบางทีก็ต้องผ่านช่างเนาะ
ใช
ผ่านนายช่างผ่านนู่นผ่านนี่
่
ผ่านไม่รู้ไง
เดี๋ยวนี้นะมันสั่งออนไลน์ง่ายๆผ่าน Concrete to Go ครับเข้าไปติดต่อได้เลยนะฮะที่
ค่ะ
Line @concrete to go นะหรือติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Concrete to go และ www.togothailand.com นะฮะและตอนนี้นะโปรโมชั่นง่ายๆเลย
คือ
เพียงแค่คุณเนี่ยเข้าไปแอดไลน์ของ
add Line
ไลน์เขา
เขา แล้วบอกว่ามาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีคุณได้ไปเลยครับ
นะ
หน้ากากอนามัยแล้วถ้าคุณสั่งอีกล่ะ
อันน้ำไม่
หนูจะได้อะไรพี่
gift set จาก Concrete to Go สำหรับลูกค้าใหม่ทำการสั่งซื้อคอนกรีตครั้งแรกกับ Concrete to Go รับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 500 บาทครับ รีบมารับสิทธิพิเศษก่อนใครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กรกฎาคม 2565 ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตนะฮะสุขภาพถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องใส่ใจนะฮะแต่จะซื้อประกันทั้งทีเนี่ยก็ควรที่จะเลือกครอบคลุมแบบครบทุกด้านนะฮะเช่นบริการ Healthcare Solution จากไทยประกันชีวิตนะฮะที่เพิ่มบริการเสริมพิเศษต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างครับ
ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางการแพทย์ฟรีทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และไทยประกันชีวิต Medical Sections Opinions บริการที่ให้คำปรึกษาความเห็นที่ 2 โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเลยค่ะ
ไม่พอครับพี่เจยังมีไทยประกันชีวิต Medicare นะคะบริการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องจ่ายก่อน
โอ้
ไทยประกันชีวิต International Claim Solution นะคะบริการสินไหมในต่างประเทศ
ชอบเลย
ดีมากเลย
อ่าฮะ
และอีกอันนึงนะคะพี่ก็คือไทยประกันชีวิต Telemedicine บริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์และไทยประกันชีวิต Healthcare Solutions ครบรอบด้านทุกคำตอบบริการสุขภาพค่ะ
โอ้โหครบรอบด้านแบบนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะติดต่อที่ตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตโทร 1124 ครับผม
ในสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะองค์ปู่พญานาคราชขอท่านได้โปรดเมตตาเสด็จมาร่วมอนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลของเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในการครั้งนี้ข้าพเจ้าได้ร่วมกันในการจัดเครื่องบายศรีเครื่องบวงสรวงสังเวยในการนอบน้อมถวายท่านทั้งหลายเพื่อเป็นอามิสบูชาขอท่านโปรดอนุโมทนาในการครั้งนี้ให้เราตั้งใจนะนึกถึงเทวดาในสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะองค์ปู่พญานาคราช สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตะลิเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัทุมหิเคนเต ภุมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสะเม ยักขคันทัพพะ นา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนัน ตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัพพัญญูเพชรจงเสด็จลงมาอยู่เบื้องซ้ายข้าพเจ้าขออัญเชิญพระนารายณ์จงเสด็จลงมาอยู่เบื้องขวาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระนางแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวาลข้าพเจ้าขออัญเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจให้ข้าพเจ้าคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใดให้เกิดเป็นความขลังให้เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกประการให้สำเร็จทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
โอ้โหแค่หายใจก็จะตายอยู่แล้ว สิ่งที่เราพบเจอใต้ทะเล คือกระแสน้ำรุนแรงเชี่ยวกรากและทัศนวิสัยที่ขุ่นมัวจนทำให้ภารกิจในครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากหากจะมีแสงส่องนำทางให้เราฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้ก็คงจะเป็นสัมผัสพิเศษของคนเห็นผีที่จะนำทางเราไปสู่จุดฝังลูกแก้วอันเหมาะสมครับ และก็ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากที่เราพบเจอจุดที่จะวางลูกแก้ว กระแสน้ำก็กลับนิ่งให้เราได้ทำภารกิจได้ง่ายขึ้นครับ ภารกิจในการวางลูกแก้วณจุดที่ 1 ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีครับ และเหตุการณ์นี้ยังนับเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา นั่นคือการได้พบกับหินใต้ทะเล ที่มีรูปร่างคล้ายพญานาค ทั้งที่จุดที่เราจะนำลูกแก้วมาวางนี้ ไม่ได้กำหนดจุดวางกันเอาไว้ก่อน ซึ่งเป็นความบังเอิญจนแทบไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเลยล่ะครับ
หลังจาก ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือฝังจริงๆนะ ใช้คำว่าฝังกันจริงๆนะ ดึงกดลงไป เอาทรายและเอาขุดหลุมให้ลูกแก้วเนี่ย ฝังลงไปที่ดินเลยภารกิจสำเร็จไหม สำเร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะฮะขึ้นไปนี่คุณรู้ไหม
สุดยอด
ไม่รู้นะ ว่าภาพเนี่ยจะถ่ายได้ระดับไหน
ค่ะ
ผมหันไปแล้วผมเห็น
เสียนพญานาคเสียน
องค์พญานาคเศียรพญานาค
หิน
จริงไหมจริงคือเป็นหินอยู่งี้แล้วก็มีเศียรขึ้นมา
สาธุ
โอ
องค์เดียว้เลย
ตกใจจริงๆพอเห็นปึ้งแล้วแบบภาพอะเราก็แบบรู้สึกว่ามันไกลมากจาก
เออ
อ่ะแล้วระหว่างเราหัน
ในตาแว่นเราอะ
ใช่ค่ะจังหวะน้ำมันไหลด้วยค่ะ
ไปมองนะ เห็นเมฆที่เป็นพญานาคขดไหม
เออนั่นเลยนั่นเลย
ไหน
โอ้นั่นไงนั่นไง
นู่นไง
นี่
จริงด้วย
โผล่มาแล้วนะ
เออ
เนี่ยเราปฏิบัติภารกิจเสร็จ
ใช่
ใช่
แอร์อธิษฐานไว้เลยนะว่าถ้าสมมติปฏิบัติภารกิจสมบูรณ์แล้วอ่ะช่วยแสดงปาฏิหาริย์อะไรให้แอร์ดูหน่อยแอร์จะได้ทราบว่าท่านปฏิบัติ
อ๋อ
ครับ
เสร็จ
นี่เลยเห็น
นี่แหละทรงนี้เลยใช่ไหมล่ะ
ทรงนี้เลยครับคุณไม่ต้องมองเมฆด้านหลังที่โผล่มานะคุณ
อ่า
เออ
เห็นขดจากด้านล่างแล้วโผล่ขึ้นมาแบบนี้
ขึ้นด้านบน ค่ะ
ภาพนี้เลยครับ
ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้เลยพี่
ข้างล่างเนี้ย
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้
ตกใจแล้วพอคุณแอร์ก็ใครไม่รู้ล้วงดินล้วงทรายล้วงทราย
สองคนค่ะเขาล้วงกันอยู่
ผมไม่รู้ใครเป็นใครตอนนั้นอ่ะแต่รู้ผมเห็นท่าปึ๊กปึ๊กปึ๊กเร็วมากแล้วก็ลูกแก้วครับถูกอัญเชิญลงไปแล้วฝังลงไปในทราย
โอ้สาธุ
ใช่ค่ะ
จริงๆ
สาธุ
แต่ผมบอกก่อนนะว่าวันเนี้ย
ใช่ใช่
ตอนที่เราขึ้นมาบนเรือ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับกล้องใต้น้ำของเรา
อืม
คือน้ำเข้า
อ่า
แล้วตอนนี้กล้องดับซึ่งผมไม่รู้นะว่าณวันที่ออกอากาศเนี่ยจะได้ภาพมาระดับไหน
จะได้แค่ไหน
สาธุ
อืม
เอาเท่าที่ได้แล้วกัน
สาธุขออนุญาตนะคะ
เพราะ
เนาะ
ได้ค่ะ
ฉะนั้นถ้าอยากเห็น
ขออนุญาตนะคะ
ครับมา
ก็
มาดามเอง
ลงเอง อันนี้คือแค่ภารกิจแรก
ครับผม
ที่เราทำสำเร็จเราเอาภารกิจที่ยากที่สุดก่อนเลย
เออ
นั่นคือลงไปใต้น้ำแต่ภารกิจต่อไปครับ
ครับ
พี่เขารออยู่ข้างบน
อืม
อ๋อ
เราจะไปอีก2 ถ้ำ
โอ
ซึ่ง2 ถ้ำนี้เราจะเอาลูกแก้วอัญเชิญวางไว้ที่นั่น
้
โอ้สาธุสาธุ
เหมือนกัน
โอ้
ก่อนจะไป
สาธุ
สาธุ
เนี่ยไม่อยากฟังหรอหนูเห็นอะไร
ครับ คุณเห็นอะไรอ่ะคุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไรตอนนั้น
ใช่ใช่
คือตอนแรกก็เห็นแบบ เจ้าปู่แหละคือปู่แหละคือแบบมายืนรอไว้อยู่ตรงหน้าถ้ำแต่เราก็เหล่าบริวารเนี่ยแห่แหนเข้ามาเลยก็เข้ามา
ครับ กรูกันเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ไอ้ก็พยายามมองหานะก็ถามว่าแบบเจ้าปู่จะให้หนูฝังตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านก็บอกว่าตรงนี้แล้วท่านก็ใช้ สามง่ามอะ
สามง่าม
อาคาถาใช่
ชี้ลงไป
คาถา
ไหมคะ
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้แสงอ่ะมันเป็นลูกกลมๆคล้ายๆแสงพระอาทิตย์พี่ฟึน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 อย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าต้องตรงนี้แล้วหนูก็ยังต้องแบบหนูต้องตรงนี้แล้วหนูก็
คาถา
เขาก็
ควักตรงนั้นปุ๊บ
สะกิด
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 กูไปเองแล้วนะ
เดี๋ยวไปแล้วนะไป
ใช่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 
เหมือนประมาณปึ๊บปึ๊บไปเองแล้วนะ
แล้วหนูก็เลยฝังเข้าไป
ครับ
แล้วหนูก็พยายามจะจับพี่ยดาเอามือมาประสานกันแล้วจับมือพี่เจมาประสานกันแต่ว่าคุณอะดำไม่
ค่ะ ค่ะ
หลุดดำไม่ลง
ลง ก็เลยได้แต่จับ
ไม่ผมจับครูไว้ผมจับครูไว้
ก็เลย
แก๊สเยอะ
ก็
ก็
แก๊สเยอะ
เลยว่าได้จะจับมือแบบว่าเอ้ยส่งกระแสจิตด้วยกันหน่อย
ประสานกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ผมก็จับไว้อย่าง
ใช่
มือก็ไขว้อยู่อย่างเงี้ยก็จับ
งี้
มันเป็นเสียงกรีดร้องกับเสียงสรรเสริญของกษัตริย์องค์อื่นๆ
โอ้สาธุสาธ
หมายถึงว่ามีองค์อื่นๆมาร่วมยินดี
ุ
มาร่วมยินดี
ฮะ
ต้องบอกว่ากษัตริย์องค์อื่นๆนะที่เป็นของเจ้ามาสมุทรเหมือนกันน่ะ
นะคะ
ครับ
มาร่วมยินดี
มาถึงด้านบนบ้างในบรรยากาศด้านบนผมไม่รู้นั่นใต้น้ำผมเนี่ยเห็นบรรยากาศด้านบนเป็นยังไง
เยอะแยะมากเลย คือจริงๆอะต้องบอกพี่เจอย่างนี้ว่า รู้สึกตั้งแต่ตอนเป่าสวดแล้วเนาะ
อ่า
คือเหมือนกับมันกั้นไม่อยู่จริงมันร้องไห้จริงคือมันปล่อยโฮจริงคือว่ามัน คือเราหลับตาก็จริงนะพี่เจแต่ภาพที่เราเห็นข้างหน้าก็คือจากที่เห็นว่า ปู่นั่งอยู่เนาะ พอเริ่มชุมนุมเทวดาสักพักหนึ่ง
อืม
มันก็จะมีแสงแบบข้างบนอะค่อยๆลงมาทีละดวงทีละดวงทีละดวงอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนพอจบบทชุมนุมเทวดาปุ๊บ พ่อปู่ก็ลุกขึ้นยืน
อืม
แล้วท่านก็แบบว่า กระโดดลงน้ำอ่ะเหมือนกระโดดลงน้ำแล้วก็พอกระโดดลงน้ำปุ๊บโผล่ขึ้นมาอีกทีก็เป็นพญานาคตัวสีแบบ
อ่า
องค์สี
องค์สี
น้ำเงินเข้มๆดำๆเลื่อมๆอย่างเงี้ยคล้ายๆสีน้ำตอนเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วพอเสร็จแล้วท่านก็ไหว้ เหมือนภาพในแบบที่เราเห็นแบบตามฝาผนังโบสถ์อะไรเงี้ย
อ่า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 
แล้วก็ว่ายมาหาเราทางเรือแล้วก็เหมือนว่ายวนวนวนสักพักเนี่ยแล้วคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ยมันปิตินะคือจากที่เราเห็นท่านเป็นองค์ใหญ่ๆนะแล้วก็อยู่ดีท่านก็ลงมาเนาะคือ
อื
ผม
ท่าน
ม
พูดแล้วปิติเลยนะ
ก็เมตตามาก
สาธุสาธุ
โอ
นี่ออฟเล่ากี่รอบก็
สาธุ
้
ร้องไห้ทุกรอบนะพี่
เออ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 
อนุโมทนาสาธุค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะ
ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
เอาจริงๆนะ
อืม
มันเกินกว่าที่จะบรรยายเนาะ
มันคุ้มนะมันคุ้มค่ามากจริง
อ่าฮะ
ก็จริงๆ
เออเออ
พญานาคเวลามาคลื่นจะแรงใช่ไหม
ครับ
ยายดาเห็นแล้วแหละว่าคลื่นแรงก็อธิษฐานจิตอย่ารุนแรงมากนะหนูขอน้ำนิ่งๆเพราะเราจะมีภารกิจกันอยู่อะไรอย่าง
อืม ใช่
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะ คลื่นนี่มาเลย
ครับผม
เห็นเลยว่ามีคลื่น
ครับอ่ะ
แล้วคือมันเป็นภาพที่แบบปกติเราเห็นพญานาคที่เคยบอกพี่เจเนาะก็จะเห็นเป็นงูใหญ่แล้วก็มีหงอนแค่นั้นใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือที่รู้ว่าใหญ่ท่านใหญ่แล้วก็สูงกว่าเรามากๆเพราะอะไรคือมันเหมือนภาพตามฝาผนังจริงๆคือมัน
ครับ
อ๋อ
มีทั้ง หงอนที่เป็นลายมีอะไรอย่างเงี้ยใช
เป็นครบเลยใช่ไหม่
โอ้สาธุสาธุ
ก็เลยรู้สึกว่า คุ้มอ่ะ
เออ
<laughs> ใช่
คุ้มนะ
ใช่
เบื้องต้นเนี่ยเราไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นฝั่งจะได้ไปถ่ายกันต่อ
ค่ะ
โอ
อ๋อ
ไปครับ
เคค่ะนี่ครบปีพอดีที่พี่เจต้องอาบน้ำ
<laughs>
โหลงไปปีนึงเลยเหรอพี่